ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สเปอร์หนึ่งลิเวอร์พูลสองเวียร์ตซ์แจ่ม ตัดเกรดแข้งหงแดงเกมบุกเชือดไก่ หงแดงลิเวอร์พูลขยับขึ้นอันดับ ห้า ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก พร้อมกับมี ยี่สิบเก้า แต้มเท่ากับเชลซีทีมอันดับ สี่ หลังบุกไปเบียดชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่เหลือ เก้า คน สองต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งถึงแม้ต้องลุ้นกันเหนื่อยช่วงท้ายเกม แต่สุดท้ายก็ได้ สาม แต้มที่ต้องการ และนี่คือผลสอบของลูกทีมอาร์เนอร์ สล็อตแต่ละคนในแมตช์นี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง อลีสซง เบ็คเกอร์ เจ็ดจุดห้า คะแนน เสีย หนึ่ง ประตูแต่ก็ช่วยทีมได้หลายครั้งโดยเฉพาะช่วงท้ายเกม คอเนอร์แบรดลีย์ หกจุดห้า คะแนน ได้เล่นแค่ช่วงครึ่งแรกเพราะดูเหมือนมีปัญหาบาดเจ็บ โดยเกมรุกอาจไม่ค่อยมีอะไร แต่เกมรับถือว่าช่วยได้ไม่น้อย อิบราฮิมาโกนาเต้ เจ็ด คะแนน มีจังหวะหลุดๆบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับเสียหายโดยรวมถือว่าไม่เลว เฟอร์กิลฟานไดกัปตันทีม หกจุดห้า คะแนน กำลังจะมีเกมที่ดีแต่มาป่วนช่วงท้ายเกม โดยเฉพาะจังหวะเสียประตูที่น่าทำได้ดีกว่านี้ มิลอส เคอร์เคส หก คะแนน ได้ขึ้นมาช่วยเกมรุกบ่อยแต่บอลจังหวะสุดท้ายไม่ค่อยมีคุณภาพ ไรอันกราเฟนแบก เจ็ด คะแนน ทำงานหนักในแดนกลางช่วยทีมได้ดีทั้งรับและรุก เอาตัวรอดจังหวะยากๆได้ เคอร์ติสโจน หก คะแนน เล่นได้โอเคในช่วงครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังไม่ค่อยดี มีจังหวะจ่ายบอลพลาดจนทีมเกือบเสียประตู เก็บบอลไม่ค่อยเหนียว โดมินิก โซโบสไล เจ็ด คะแนน เริ่มต้นด้วยการเล่นเป็นตัวรุกฝั่งขวาก่อนโยกไปเล่นแบ็คขวาช่วงครึ่งหลัง ซึ่งก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีทั้งสองบทบาท อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ หกจุดห้า คะแนน เป็นอีกเกมที่ยืนสูงแต่ไม่ค่อยมี Impact อย่างไรก็ตามต้องชื่นชมในเรื่องความทุ่มเท ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ แปด คะแนน การเล่นดูมีชีวิตชีวามีส่วนร่วมกับเกมตลอดได้บอลเยอะมาก ประสานงานกับเพื่อนได้ดี และทำแอสซิสต์แรกในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จกับจังหวะจ่ายบอลให้อีซักหลุดเข้าไปจบสกอร์ประตู หนึ่งต่อศูนย์ ถือเป็นเกมที่น่าประทับใจสำหรับเจ้าตัว อูโก้ เอกิติเก้ เจ็ดจุดห้า คะแนน ครึ่งแรกเงียบได้บอลน้อยมาก แต่ครึ่งหลังกลายเป็นตัวสำคัญ มีส่วนร่วมกับประตู หนึ่งต่อศูนย์ ก่อนมงเองเป็นประตู สองต่อศูนย์ ซึ่งถือเป็นโอกาสลุ้นทำประตูเพียงหนเดียวของเจ้าตัวในเกมนี้ และก็ไม่พลาด ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น อเล็กซานเดอร์ อิซัคแทนแบรดลีย์นาทีที่ สี่สิบหก เจ็ด คะแนนจบสกอร์ประตู หนึ่งต่อศูนย์ ได้เฉียบขาดและก็เจ็บจากจังหวะดังกล่าว ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกอย่างน่าเสียดาย เจเรมี่ ฟริมปงแทนอีซักนาทีที่ หกสิบเจ็ด คะแนน ลงไปก็เปล่าประโยชน์เปิดบอลฉลับให้เอกิติเก้โคประตู สองต่อศูนย์ แต่ก็ต้องออกจากเกมในนาทีสุดท้ายเพราะปากแตก เฟเดริโก เคียซ่าแทนฟริมปงนาทีที่ เก้าสิบ ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ แอนดูโรเบิร์ตสันแทนเอกิติเก้นาทีที่ เก้าสิบบวกเก้า ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ เทรนิโอนี่แทนเวียสนาทีที่ เก้าสิบบวกเก้า ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ ปฏิกิริยาหลังแถลงข่าวของอาร์เนอร์ สล็อตวิเคราะห์เกมสเปอร์หนึ่งลิเวอร์พูลสองอัปเดตอาการบาดเจ็บของแบรดลีย์และอีซัก มาดูกันว่าสล็อตพูดอะไรบ้างในงานแถลงข่าวหลังจบเกมเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของอีซักในจังหวะที่เขาทำประตูได้ผมยังไม่มีข่าวอะไรเกี่ยวกับเขาเลยโดยปกติแล้วถ้านักเตะทำประตูได้จากนั้นได้รับบาดเจ็บแล้วไม่กลับมาลงสนามอีกและไม่พยายามจะกลับมาเล่นต่อซึ่งอย่างคอนเนอร์แบรดลีย์อย่างน้อยเขาก็พยายามกลับมาแต่ผมก็ต้องเปลี่ยนเขาออกเหมือนกันเพราะเขาเล่นต่อไม่ไหวแต่ถ้านักเตะไม่พยายามกลับมาเลยมันก็มักจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีอย่างไรก็ตามผมพูดได้แค่นี้มันเป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวยังไม่มีข้อมูลทางการแพทย์อะไรจะบอกได้เกี่ยวกับว่าอีซักได้พูดอะไรเกี่ยวกับอาการของตัวเองหรือไม่ผมยังไม่ได้คุยกับเขาเลยสิ่งที่ดีคือเขาทำประตูได้เป็นประตูที่ดีและได้แอสซิสต์จากฟลอเรียน เวียร์ตซ์ผมพูดไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วว่านักเตะกำลังพัฒนาขึ้นและทีมก็กำลังดีขึ้นอีกครั้งวันนี้มันยังไม่สมบูรณ์แบบโดยเฉพาะในช่วงสิบนาทีสุดท้ายแต่ในระหว่างนั้นเราก็ยังเก็บแต้มได้และผมเห็นพัฒนาการของทีมในทิศทางที่ผมชอบเกี่ยวกับการเสียอีซักไปหลังจากเขายิงประตูจากแอสซิสต์ของเวียสว่าน่าหงุดหงิดมากขึ้นหรือไม่ใช่นั่นคือสิ่งที่เราอยากเห็นเกิดขึ้นบ่อยๆจบสกอร์ได้ดีจ่ายบอลได้ดีแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งมองในแง่ลบเกินไปเรายังไม่รู้อะไรแน่ชัดหวังว่าเขาจะกลับมาช่วยทีมได้ในเร็วๆนี้แต่ตอนนี้ผมก็ยังบอกอะไรคุณได้ยากเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวเจเรมี่ฟริมปงว่าเป็นเพราะอาการบาดเจ็บหรือไม่ไม่เลยเจเรมี่ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นผมแค่ไม่อยากให้ทีมเหลือผู้เล่นสิบคนอยู่ประมาณสามสิบวินาทีผมคิดว่านี่น่าจะเป็นประเทศเดียวที่ถ้านักเตะได้รับบาดเจ็บต้องออกไปอยู่นอกสนามสามสิบวินาทีและถ้าเป็นการกระทบกระเทือนศีรษะก็ถึงสี่สิบห้าวินาทีดังนั้นผมก็ต้องปรับตามกติกานั้นผมรู้ว่าเวลาในเกมเหลือไม่มากและผมคิดว่าเราลำบากมากกับการมีผู้เล่นมากกว่าเขาหนึ่งคนดังนั้นการเล่นแบบสิบต่อสิบชั่วครึ่งนาทีในขณะที่เขานอนอยู่บนพื้นจะเลือกแบบไหนก็ตามผมเลยตัดสินใจส่งเฟเดริโกเคียซ่าลงไปแทนไม่มีปัญหาอะไรกับเขาเลยแต่กับอเล็กซ์และกับคอนเนอร์เรายังต้องรอดูอาการคุณก็เห็นมานั่งสำรองของเราวันนี้เหมือนกันแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและเราก็ยังเก็บแต้มได้นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเราไม่ใช่ทีมเดียวที่ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บในช่วงนี้ในอังกฤษเพราะเราต้องลงเล่นกันเยอะมากมันเป็นเรื่องปกติที่ทีมต่างๆจะมีนักเตะบาดเจ็บในช่วงเวลานี้ของฤดูกาลเกี่ยวกับการกลับมาลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์อีกครั้งแน่นอนว่าเรามีความสุขกับเรื่องนั้นแต่ตอนเริ่มต้นฤดูกาลมันไม่ใช่ว่าผมจะตื่นเต้นหรือดีใจสุดๆแค่เพราะเราอยู่ในท็อปโฟร์เรามักจะตั้งเป้าไปที่สิ่งที่ดีสุดเท่าที่จะเป็นไปได้และหลังจากที่เราออกสตาร์ทได้ดีมากเราก็รู้สึกผิดหวังกับผลงานในช่วงหลังจากนั้น แต่ผมคิดว่าคุณก็พูดถูกตอนนี้เราอาจจะมีแต้มเท่ากับทีมในกลุ่มท็อปโฟร์ก็ได้ ผมไม่แน่ใจนัก แต่อย่าลืมว่าในแชมเปี้ยนลีกเราทำผลงานได้ค่อนข้างดี แม้จะจับสลากเจอคู่แข่งที่ยากมาก ผมเห็นหลายทีมที่แทบไม่มีแต้มเลย แต่เราไม่ได้เจอกับทีมเหล่านั้น ดังนั้นผมคิดว่ามันไม่เคยเลวร้ายเท่าที่หลายคนพูดกัน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นความจริงว่าเรายังไม่สมบูรณ์แบบแน่นอน อย่างไรก็ตามเรารู้อยู่แล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่เรามีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ว่ามันต้องใช้เวลา บางทีเพราะเราชนะ ห้า หรือ หก เกมแรก ทุกคนเลยคิดว่ามันจะง่ายไปหมด แต่ในฐานะสโมสรทั้งเจ้าของทีมริชาร์ดฮิลไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและทุกคนที่เกี่ยวข้อง ต่างก็รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงอาจจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่แตกต่างกันได้ และมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ เกี่ยวกับการที่ทีมยังถูกกดดันทั้งที่มีผู้เล่นมากกว่าหรือเป็นธรรมชาติของเกมเมื่อทีมหนึ่งขึ้นนำนั่นเป็นความจริงอย่างแน่นอนโดยเฉพาะประเด็นหลังนี้มันเป็นเรื่องยากเสมอเวลาที่ผมพยายามอธิบายว่าทำไมมันถึงลำบาก แล้วสุดท้ายคนก็มาบอกผมว่าคุณพูดมากเกินไป เดี๋ยวคู่แข่งในอนาคตก็รู้หมด ผมคิดว่ามันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่านิวคาสเซิลทำอะไรและท็อตแนมทำอะไร แต่บางทีผมก็ควรจะไม่พูดถึงมัน แต่สิ่งที่ทำให้ผมเจ็บใจที่สุดก็คือตอนที่เราครองบอลเพราะจากช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เก้า นาที ซึ่งสุดท้ายกลายเป็น สิบ นาที และครั้งนี้ถือว่าถูกต้องทั้งหมดผมคิดว่าพวกเขาครองบอลได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เรามีบอลเราเตะทิ้งหรือขว้างทิ้งตลอด มันน่าเหลือเชื่อมากที่เราไม่สามารถเก็บบอลให้นานกว่านี้ได้เลย และนั่นทำให้เราต้องตั้งรับอยู่นาน เก้า นาทีหรือเกือบ เก้า นาทีครึ่ง เกี่ยวกับการที่ท็อตแนมเหลือผู้เล่น เก้า คน ผมคิดว่ามันน่าจะทำให้เกมง่ายขึ้น แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น แน่นอนว่าพวกเขายังได้ลูกฟรีคิก และผมรู้ดีว่าเปโดรปอโรเป็นนักเตะที่พิเศษขนาดไหน และเขายิงฟรีคิกได้ดีแค่ไหนเขาแสดงให้เห็นมาแล้วจากลูกเตะมุมที่นำไปสู่ประตู รวมถึงจังหวะอื่นๆด้วย ตอนนั้นผมคิดแค่ว่าขอรอดจากฟรีคิกลูกนี้ก่อนและพูดตามตรง ผมคิดว่าการเจอกับผู้เล่น เก้า คนเราน่าจะสามารถกันพวกเขาให้ออกห่างจากประตูเราได้ แต่ภาพที่ออกมากลับเหมือนว่าเราเหลือผู้เล่น เก้า คนและพวกเขามี สิบเอ็ด คน เพราะมันเป็นการบุกแล้วบุกอีก บุกซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้จะไม่ได้นำไปสู่ประตูก็ตาม เกี่ยวกับการตัดสินใบแดงใบแดงใบที่สองผมยังไม่ได้เห็นจังหวะนั้นเลย ตอนแรกผมคิดว่านักเตะของเราโดนใบเหลือง และผมก็คิดว่าอีบูโกนาเต้จะได้ใบเหลืองจากจังหวะนี้ได้ยังไง แต่จริงๆแล้วอีบูไม่ได้มีใบเหลืองติดตัวเลย แล้วผมก็เห็นว่าฝั่งเขาเป็นคนโดนแทน ดังนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงได้ใบเหลืองที่สอง ส่วนใบแดงแรกของซาวีซิมอน ผมไม่คิดว่าเขามีเจตนาเลยถ้ามาดูภาพช้าจังหวะที่เขาเข้ามาจากด้านหลังใช้ปุ่มสตั๊ดระดับความสูง ผมคิดว่าน่าจะโดนที่น่องหรือเอ็นร้อยหวาย ก่อนหน้านี้ก็มีหลายครั้งที่ทีมอื่นทำฟาวล์แบบเดียวกับเรา แต่ไม่ได้โดนใบแดง ครั้งนี้กลับเป็นใบแดง ผมเคยเห็นหลายครั้งเหมือนกันว่าฟาวล์ลักษณะนี้ควรเป็นใบแดง แต่ในฤดูกาลนี้ผมเห็นหลายครั้งเช่นกันที่ทีมอื่นทำแบบเดียวกันกับเรา แล้วไม่โดนไล่ออก สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็น วี เอ อาร์ และผู้ตัดสินจะตัดสินใจอย่างไร มาร์ค ดักลาสเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเตรียมพร้อมแล้วที่กลับเข้าสู่ตลาดซื้อขายผู้เล่นอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้ โดยหงแดงวางแผนที่จะกลับเข้าสู่ตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้โดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังที่เป็นเป้าหมายสำคัญที่สุด และแน่นอนว่ามาร์คเกฮีก็คือคนคนนั้น และพวกเขาจะลองพยายามอีกครั้งเพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทีม ส่วนอองตวนเซเมนโยนั้นลิเวอร์พูลได้พูดคุยกับตัวผู้เล่นและเอเย่นของนักเตะไปแล้ว เกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวและนำเสนอแผนการของพวกเขาสำหรับผู้เล่นรายนี้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลคือการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับในเดือนมกราคมมากกว่าอื่นใด สกายสปอร์ตฟุตบอลรายงานว่าเคอร์ติสโจนกับความฝันสูงสุดของเขากับสโมสรลิเวอร์พูล ตอนนี้สำหรับผมแล้วมันเลยความฝันที่ผมฝันถึงมาตลอดตั้งแต่เด็กแล้วในการเป็นผู้เล่นของสโมสรลิเวอร์พูลสำหรับทีมชุดใหญ่ผมได้อยู่ในทีมชุดใหญ่แล้วในเวลานี้ และผมเป็นคนของลิเวอร์พูลผมเชียร์ทีมมาตั้งแต่เด็กๆ ผมเล่นในฐานะผู้เล่น แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นแฟนบอลด้วยเช่นกัน และความฝันสูงสุดของผมในตอนนี้ก็คือผมอยากเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลและผมอยากอยู่ค้าแข่งกับสโมสรแห่งนี้ที่นี่ไปตลอดชีวิต แน่นอนว่าสตีวีจี สตีเวนเจอราร์ดคือไอดอลของผมเสมอ ตั้งแต่รองเท้าที่ผมใส่ ไปจนถึงวิธีการวางตัวของเขา และสิ่งที่เขาทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อสโมสรแห่งนี้ และผมต้องการเป็นแบบนั้นครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ